เอาละค่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงของคลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีนะคะรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยแล้วก็เจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์ด้วยนะคะสวัสดีคุณหมอก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามทางไลฟ์ของเราด้วยผ่านทาง5ช่องทาง Facebook YouTube TikTok Instagram แล้วก็ X นะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะใครอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแต่ตอนนี้นะคุณหมอจะคุยหัวข้อเรื่องของโรคที่มากับหน้าฝนเราก็จะวนไปเรื่อยนะคุณหมอหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวรอบนี้มาหน้าฝนแล้วคุณหมอ เป็นยังไงบ้างคะค่ะ
ครับ ผมจริงเราพูดกันมาประมาณสัก2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
นะโอเคหมอจะเริ่มสั้นๆนะครับว่าเมื่อ2
ค่ะ
อาทิตย์กับเมื่อวานนี้เราพูดอะไรบ้าง
จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเค เวลาฝนตกเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าเพราะฉะนั้น
อืม
สุนัขหรือแมวที่สูญหายที่ตกใจแล้ววิ่งหนีหายไป
ค่ะ
นะครับถ้าแมวให้หาบริเวณใกล้ๆบ้านนะครับเป็นวงออกไป
ค่ะ
นะครับแรกเนี่ยอาจจะดูเป็นวงออกไปสักอาจจะประมาณสัก10 เมตรหรืออาจจะ
อืม
20-30 เมตร
ค่ะ
นะครับ นะแล้วก็ต้องดูเข้าไปในซอกนะครับเพราะแมวชอบไปแอบ นะครับ
ค่ะ
ดูต่อเนื่องสัก3 วันหรือถึง1 อาทิตย์นะครับก็ต้องหาให้เจอเรียกเขามานะครับแต่ถ้าเป็นสุนัขเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่งหนีหายไป
ค่ะ
ครับวิ่งหนีหายไปมันก็ต้องใช้รัศมีนะครับประมาณ100
อืม
เมตร200 เมตร300 เมตรเป็นวันๆไล่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องไปเรียกเขานะครับ แล้วเวลาไปเรียกเขาก็ต้องพก สายจูงนะครับสำหรับสุนัข
อืมค่ะ
นะครับ หรือว่าแมวก็ต้องพกกระเป๋าไป
ค่ะ
นะครับจากเมื่อได้เขามาแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วกลับบ้านซะนะครับอันนั้นคือฉุกเฉินที่เราคุยกันไป
ค่ะ
สิ่งที่เราคุยกัน3 ครั้งที่ผ่านมานะครับคือเวลาสุนัข
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสุนัขเป็นหลัก นะครับ
อืมค่ะ
ตากฝนทั้งคืนมาไปวิ่งไปเล่นเล่นตากฝนทั้งคืนกลับบ้านได้นะครับกลุ่มนี้เป็นที่กลับบ้านเป็น
ค่ะ
นะครับงั้นเวลาเขากลับมาถึงบ้านเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือรีบเช็ดตัวให้แห้งเลย
อืมค่ะ
นะครับอาหารที่เขากินเพราะถ้าเขากินอาหารก็ไปได้ภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ต้องทำอย่าเพิ่งไปอาบน้ำอย่าเพิ่งไปยกเว้นว่าถ้ามันสกปรกมากก็ทำ นะครับแต่ว่า
อืม
ไม่ได้สกปรกมากเอาอาหารให้เขากินหาที่ให้เขาพัก
ค่ะ
นะครับให้สบายนะครับเพราะฝนตกอากาศมันเย็น
ค่ะ
นะโอเคถ้าเขากินข้าวได้เราก็สังเกตอาการ นะครับวันรุ่งขึ้นวันถัดไปก็ยังกินข้าวได้อยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
วันที่มันยังกินข้าวได้อยู่ก็ถือว่าสุนัขของเราไม่ป่วย
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ เวลามื้อแรกเนี่ยถ้าเขาเริ่มไม่กิน นะครับ กลับมาถึงเราเช็ดตัวแล้วให้อาหารที่อร่อยอร่อยให้มันกิน
ค่ะ
ถ้ามันเลิกไม่กินเนี่ยนะครับ มื้อที่สองอาจจะมื้อเย็นมันก็ยังไม่กินอีกวันรุ่งขึ้นพาไปหาหมอเลย
อืมค่ะ
อันนั้นก็คือมันอาจจะมีไข้สูง
อืม
นะครับก็โอเค อาจจะมีอาการไปติดเชื้ออย่างอื่นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกหัดสุนัขหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืมค่ะ
ได้
ค่ะ
นะครับ ส่วน ถ้าเขากินอาหารได้
ค่ะ
แต่ว่าเวลาผ่านไปถึงตอนเย็นๆเช้ากินอาหารได้เย็นกินอาหารไม่ได้ท้องเสียอันนั้นก็คือ ต้องหยุดอาหาร
ค่ะ
เลยนะครับ ประมาณสัก10 ชั่วโมง12 ชั่วโมง
อืม
แล้วตั้ง ว่าเขากินไหม
ค่ะ
ยังถ่ายอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ากินได้แล้วยังถ่ายไม่ถ่ายแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคก็หาย
อืม
แต่ถ้ามันถ่ายเอาไปหาหมอ
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันท้องเสียเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากลัวก็คือไข้สูงปอดบวม
ค่ะ
นะครับ กับมันไปกินน้ำสกปรกท้องเสีย
อืม
ครับและเรื่องถัดมาที่เราคุยกันก็คือ
ค่ะ
โรคผิวหนัง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่าง แข็งแรงดีแล้วนะครับ รีบเช็ดตัวล้างตัวให้สะอาด นะครับ เพราะว่าอากาศมันชื้น
ค่ะ
นะครับ เชื้อรามจะขึ้นเห็บเหารามันก็มากับน้ำ
อืม ค่ะ
มาเกาะที่ตัวสุนัขเพราะฉะนั้นโอเคก็ต้องรีบจัดการเรื่องของ หยอดยาฆ่าเห็บหมัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำตัวให้สะอาดแล้วดูที่ว่ามันมีตัวคันไหม
อืมค่ะ
นะครับ แต่ตัวคันพวกเชื้อราเนี่ยอาจจะต้องดูแลประมาณสัก2-3 อาทิตย์เลย
ค่ะ
นะครับ เพราะเชื้อรามันค่อยๆโตขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรักษาความสะอาดให้ดี
อืมค่ะ
นะ เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราคุยกันเรื่องของ
ค่ะ
โอเคส่วนใหญ่ จะมีปัญหาเรื่องปอดบวม
อืมค่ะ
จะมีปัญหาเรื่องปอดบวม
ค่ะ
นะงั้น หัดอย่างกรณีหัดสุนัขเนี่ยนะครับ ถ้ามันไปติดหัดสุนัขมาเพราะว่าเวลาฝนตกมันก็ไปชักเอา
ไอ้สัญญาณคุณหมอ หลุดไปนะคะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังเพลินเลย <laughs> เนี่ย ก็ พอมาหน้าฝนปุ๊บเนี่ยโอ้โหหลายโรคเลยนะคุณผู้ฟังที่มี น้องๆอยู่ในความดูแลนะคะก็ต้องดูแลกันดีๆนะเพราะว่า พอโดนฝนแล้วเนี่ยคือต้อง บอกว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นได้หลายโรคอย่างที่คุณหมอบอกเชื้อราเอยหัดเอยไข้หวัดเอยปอดบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะสำหรับน้องๆสัตว์เลี้ยง ที่เราเลี้ยงไว้นะคะสัญญาณคุณหมอมาแล้วนะคะคุณหมอคะ
ก็
ค่ะ
ต่อเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ก็โอเค ในกรณีที่เปียกชื้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดปัญหาโรคผิวหนังนี่พวกนี้เราต้องคอยระวังนะครับเพราะมันรักษาระยะยาว
อืมค่ะ ค่ะ
ครับอาจจะถึง2 เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับและในกรณีของปอดบวมเนี่ยเราก็ต้องดู
ค่ะ
นะครับว่าโอเคสุนัขเราฉีดวัคซีนไว้ดีไหม
อืม ค่ะ
นะครับถ้าฉีดวัคซีนไว้ดีเนี่ยนะครับ โอเคถ้ามันเริ่มไม่กินอาหารมีไข้สูง นะครับเพราะหัดสุนัขเนี่ยส่วนใหญ่ไข้สูง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าฉีดวัคซีนไว้แล้วเนี่ยนะครับเรารีบเอาไปหาหมออาจจะ ไปรักษาเพียงครั้งเดียว
อืม
หมอก็จัดยาให้เนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นได้
ค่ะ
นะครับถ้า บ้านไหนนะครับไม่ฉีดวัคซีนสุนัขเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าไปติดหัดมาเนี่ยหัดถือว่าเป็น โรคที่ร้ายแรงที่สุดของสุนัข
อืมค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังเลยนะครับเพราะว่าหัดสุนัขเนี่ยนะครับลักษณะของโรคเนี่ยก็คือถ้ามันไปติดโรคมามันจะมีระยะฟักตัวประมาณ 3-5 วัน นะครับ
ค่ะ
และขณะนี้มันจะมีไข้สูง นะครับแต่ยังสูง
อืม ค่ะ
ประมาณ1 อาทิตย์
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยมันยัง พออาการไข้มันลดลงปั๊บมันจะกินอาหารได้
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นมันจะเหมือนสุนัขปกติเลยอีก1 อาทิตย์
อืม ค่ะ
ทำให้ไข้พุ่งสูงเลย
อ๋อค่ะ
พุ่งสูงเลยนะครับ แล้วก็โอเคคือระดับ 105ซึ่งนั้นเนี่ยถ้าถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าสุนัขที่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
มันจะฟื้นตัวได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสุนัขที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
<clears throat> ค่ะ
ไข้ช่วงที่2ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆเลย นะ
อืม
สุนัขบางตัวอาจจะเป็นเดือนเลยนะครับแล้วบางจะมีอาการชักมีอาการพิการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขึ้นนะ
ค่ะ
คือนั่นคืออาการของหัดสุนัขเพราะฉะนั้นตรงนี้คือต้องระวัง
อืมค่ะ
นะครับ วัคซีนสุนัขของเราให้ดี
ค่ะ
นะครับเป็นไปได้ถ้าสุนัขอยู่ในบ้านไม่ได้ฉีดวัคซีนเก็บเขาไว้ในบ้านซะ
ค่ะ
ครับเพราะถ้ามันปล่อยมันไปเที่ยวข้างนอกตอนที่ฝนตกเนี่ยโอกาสที่มันจะไปโดนเชื้อพวกนี้จะเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็เช่นเดียวกันจริงๆแล้วแมวก็คล้ายกัน
อืม
นะครับก็ติดกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ หมากับแมวนี่ติดกันได้ไหมคะโรคหัดเนี่ยค่ะหรือว่าเฉพาะสายพันธุ์
ตัวนะครับเพียงแต่ว่า
อ๋อค่ะ
พอมาเป็นภาษาไทยแล้ว
ค่ะ
เราก็ไปชื่อเรียนแบบในคนก็คือโรคหัดคน
ค่ะ อา
หัดคนคือมีเซล
ค่ะ
นะ หัดในสุนัขเนี่ยคือ panleukopenia virus
ค่ะ
นะครับ ส่วน หัดแมวเนี่ยมันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลย
อืมค่ะ
นะเป็นไวรัสอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ตรงนั้นเนี่ย วิธีการรักษาจะแตกต่างกัน
อ๋อค่ะค่ะเคยเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะคุณหมอ สุนัขพันธุ์ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเซนต์เบอร์นาร์ดที่แบบตัวใหญ่ๆใช่ไหมหนูก็จำนะที่ตัวใหญ่ๆมากๆคือแบบว่าเห็นเขาเหมือนเขาจะแข็งแรงเพราะเขาตัวใหญ่แต่พอเขาไปโดนฝนปอแปะปอแปะกลับเข้ามาคือ
ครับ
เป็นไข้ต้องพาไปหาหมอเรื่องใหญ่อะไรนะน้ำท่วมปอดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอเขาปรับตัวไม่ทันหรือว่ามัน <clears throat> เป็นความอ่อนแอของเขาอะค่ะ
คือสุนัขพันธุ์พวกนี้นะหมอพูดในรายการนี้เป็นประจำเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเลือกเอาสุนัขมาเลี้ยงเนี่ย
อืม
เลือกสุนัขที่มัน extreme คือสุดขั้ว
<chuckles> ค่ะ
นะครับอย่างพวกเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
หน้าที่ของมันเราต้องดูว่ามันเกิดที่ไหนหน้าที่ของมันคืออะไร
อืม
มันเกิดในพื้นที่ที่เป็นมีหิมะถล่ม
ค่ะ
เพราะจุดประสงค์ของเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ย ที่ชื่อเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยเพราะว่าพระเป็นคนเพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์นี้ขึ้นมา
อืมค่ะ
ครับ ประสงค์คือกู้ภัยในกรณีที่หิมะถล่ม
ค่ะ
นะครับงั้นเขาจะฝึกสุนัขพันธุ์นี้ไว้พอหิมะถล่มปั๊บเนี่ย
ค่ะ
สุนัขนี้มันจะรู้หน้าที่เลยนะครับเพราะว่าเขา
ค่ะ
พาสุนัขเดินทางเป็นสายๆ
อืม
นะครับโอเคเขามี10ตัวก็ปล่อยไปเลย10ตัว
ค่ะ
นะครับจะเดินไปหาคนที่ถูกหิมะถล่ม
อืมค่ะ
ครับ โอเคเขาจะมีการกำหนดวันสุนัขพวกนี้มันเก่งมันกลับ
ค่ะ
นะครับแต่สุนัขสายไหนที่ไม่กลับ
ค่ะ
นะครับ ทางพวกกลุ่มคนที่เป็นหน่วยกู้ภัยเนี่ยก็จะเดินออกไปในเส้นทางนั้น
ค่ะ
หน้าที่ของสุนัขพวกนั้นเนี่ยก็คือถ้าเจอคนที่โดนหิมะถล่มมันก็จะขุดลงไปแล้วมันก็จะทำตัวเป็นผ้าห่ม
ค่ะ
นะ นอนทับ
อืม
มันไว้นะครับเพื่อให้ไม่ให้มันหนาวเย็นมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนก็จะเดินไปแล้วก็จะไปเจอว่าโอเค สุนัขตัวนี้กับคนที่เขาต้องไปช่วยจะอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
อืม
พวกนี้ต้องมันไม่กลัวอากาศหนาว
ค่ะ
มันกลัวอากาศร้อนชื้น
อ๋อค่ะ
กลัวมาก
ก็บ้านเรานี่เองค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าร้อนชื้นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตายเอา
อืมค่ะ
นะครับต้อง heat stroke บ้าง
ค่ะ
ความชื้นอากาศทำให้เชื้อราขึ้นทั้งตัวบ้างนะ
อืมค่ะ
ตัวมันก็อันภูมิต้านทานมันจะตกหมดเลย
ค่ะ
นะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเลือก
อืม
สุนัข
ค่ะ
พันธุ์ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ เลี้ยงในที่อากาศหนาวจัดเนี่ยนะครับอย่าไปเอาพวกนี้มาเลี้ยงเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับค่าใช้จ่ายก็สูงมากนะครับเพราะว่า
อืม
พวกนี้เขากินอาหารทีก็เยอะ
ค่ะ
เวลายาก็เยอะ
ค่ะ
นะครับสาทีหนึ่งเนี่ย
โอ้แพง <chuckles>
ค่าใช้ จ่ายคนเลยเพราะน้ำหนักเขาประมาณ 70-80 โล
อืมค่ะอืมนะคะ
นะครับ
เมื่อก่อนหน้านี้เห็นหลายๆหลายบ้านเขาก็พอจะเลี้ยงอยู่แต่ช่วงหลังๆก็เหมือนจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะคุณหมอเหมือนน่าจะแบบว่าพอจะรู้แล้วแหละว่า <chuckles> สภาพอากาศที่นี่ไม่ค่อยเหมาะกับเขาสักเท่าไหร่สำหรับเซนต์เบอร์นาร์ดนะตัวใหญ่แต่แบบว่าเขาดูแบบไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราคนละอย่างที่คุณหมอบอกคือคนละ ขั้วโลกเลยคนละซีกโลกเลยก็เลยแบบว่าอาจจะไม่สามารถที่จะปรับตัวได้นะคะ สำหรับอันนี้
ครับคือถ้าพวกนี้เขาอยู่ในหิมะเนี่ยเขาเป็นสุนัขที่ถือว่าฉลาดมาก
ค่ะ
นะครับถ้าพอมาอยู่บ้านเรามันเหมือนกับหมาทึ่มๆนะ
อืม ใช่ๆ <chuckles> มันแบบตา ตาแบบโหลๆเหมือนแบบเรียกแล้วก็ไม่หัน <chuckles> ไม่สนใจนอนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเขาค่ะ
คือมัน นอนเพราะว่ามันกลัวเวลาที่มันขยับตัวทีนึงเนี่ย
อืมค่ะ
ความร้อนภายในมันขึ้น
อื
นะครับเพราะว่า
ม
ของเขาเนี่ยนะครับกับ
ค่ะ
ที่เขาห่อตัวเขาไว้เนี่ยเหมือนกับใส่เสื้อหนาวอย่างดีไว้ตัวหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ อืมนะคะอย่างนี้นี่เองนะคะเออทีนี้ถามคุณหมอนิดนึงนะคะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยโรคที่มากับสามฤดูเนี่ย ฤดูไหนที่มีโรคมากับสัตว์เลี้ยงเยอะสุดหรือว่าน่ากลัวที่สุดนะคะในสามฤดูนี้
จริงๆบ้านเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฤดูเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกัน
อืมค่ะ
ครับเพราะอากาศร้อนเนี่ยเป็นตัวนำก่อน
อืม
เพียงแต่ว่าร้อนร้อนมากเกินไปเนี่ยสุนัขก็จะตายแมวก็จะตายได้
ค่ะ
นะแต่พอฝนตกปั๊บเนี่ย มันร้อนแต่ว่าร้อนไม่มากเพราะฝนมันตก
ค่ะ
แต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือความชื้นของอากาศที่มันขึ้นมันก็ทำให้
อืม
สุนัขเป็นเชื้อราเป็นอย่างอื่นตามเข้ามา
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วพออากาศจริงๆประเด็นมันอยู่ที่อากาศร้อนถ้าอากาศร้อนเนี่ยนะครับสุนัขหรือว่าแมวส่วนใหญ่มัน ก็จะไม่ค่อยอยากกินอาหารพอกินอาหารเนี่ยภูมิคุ้มกันมันก็จะลดลงไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับเข้าอากาศหนาว นะครับก็บ้านเราก็ไม่ได้หนาวอ่ะจริงๆแล้วมันคือร้อน
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะเพราะ บ้านเราก็มีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝนและในหนึ่งวันหน้าร้อนกับหน้าฝนคู่กันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะอืมนะคะ อากาศก็กลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็ปรับตัวไม่ทันขนาดเรายังป่วยเลยแล้วแบบว่า น้องๆก็ตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะนะแล้วก็ บางตัวบางสายพันธุ์ก็ไม่ได้แบบว่า เจริญเติบโตได้ที่นี่นะคะก็
ครับ
มันมีหลายหลายหลายเรื่องหลายโรคที่ตามมานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันดีๆแหละเห็นความผิดปกติแล้วก็ต้องรีบพาไปหาไปพบแพทย์ไปหาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะดูแลเขาต่อไปทีนี้เนี่ยคุณหมอพูดถึงเรื่องวัคซีน เคยเลี้ยงสุนัขตอนแบบ เคยเลี้ยงชิสุตอน2 เดือนตอนรับมา2 เดือนนี่คือ ต้องพาไปฉีดวัคซีนเหมือนแบบเหมือนเลี้ยงเด็กเลยนะคุณหมอเยอะมากแบบมีสมุดแล้วก็มีแบบวัคซีนหลายๆตัวที่จะต้องฉีดให้เขาตอนเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วไหมคะ
ครับ เป็นพื้นฐานเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ทั้งลูกสุนัขกับลูกแมวเนี่ย
ค่ะ
ต้องฉีดวัคซีนแต่ว่าลูกแมวมันไปเริ่มตอน10 อาทิตย์
อืม
นะครับลูกสุนัขมันเริ่มตอน2 อาทิตย์
ค่ะ
เริ่มตอน2 เดือน
ค่ะ
นะ นะครับก็คือ
อืม
นะครับ2
ค่ะ
เดือนปั๊บฉีดเข็มแรก
ค่ะ
แล้วเราฉีดชุดเข็มที่
ค่ะ
2บวกพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับก็คืออีก2 เดือนอีก2 อาทิตย์ผ่านไป
ค่ะ
นะก็หลังจากนั้นอีก4 อาทิตย์นะครับก็คืออีกเดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราก็จะตุ้นซ้ำและจากนั้นก็ปีละครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
จริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ทำให้ค่าใช้จ่ายในด้านการรักษา ลดลง
ค่ะ
นะครับเพราะสุนัขกับแมวมันก็จะไม่ค่อยป่วย
ค่ะ
นะเพราะไอ้โรคที่ป่วยหนักๆเนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่ต้องฉีดวัคซีนมันมีอยู่ 5-6 โรค
ค่ะ
ที่ต้องฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้น
อืม
ฉีดเขาไว้ดีกว่านะครับถ้าคิดว่าเราจะเลี้ยงเขาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพออย่างคนที่ไปรับน้องมาจากที่อื่นแล้วแบบเขาโตแล้วอะคุณหมอเลย2-3เดือนมาแล้วมาปีหนึ่ง2ปีแล้วนี้ก็คือเหมือนกับเราต้องพาไปคลินิกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไหมคะ
ก็เริ่มต้นใหม่เลยถ้าเราไม่แน่ใจว่าเขาฉีดหรือยังไม่ได้ฉีด
ค่ะ
นะครับที่ว่าทุกกรณีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปเอามาถ้าไม่มีประวัติอะไรเลยเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
อย่างหมอเองหมอจะแนะนำเลยฉีดใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งมันไม่มีอันตรายกับตัวสุนัข
อ๋อค่ะ
ฉีดเป็นอันตรายมากกว่า
ค่ะ
นะเราต้องประเมินตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นฉีดเลยนะครับ
อืม ก็พาไปฉีดดีกว่าถ้าแบบว่าเพิ่งรับมาคือบางคนก็คิดว่าอาจจะคิดว่า โตแล้วไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้แต่จริงๆแล้วมันมีความจำเป็นนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนที่เริ่มต้นใหม่เบื้อง
ครับ
ในเบื้องต้นที่แบบเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีวัคซีนป้องกันอะไรบ้างนะคะคุณหมอ ที่จะต้องฉีดให้เขา
คือ อย่างกลุ่มสุนัขเนี่ยมันก็จะมีวัคซีนรวม
ค่ะ อืม
วัคซีนรวมเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่หัดสุนัข
อา
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตับอักเสบที่เกิดจากไวรัส
ตับ อา
นะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวพาราอินฟลูเอนซ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลปโตสไปโรซิสก็คือฉี่หนูโรคฉี่หนู นะเพราะฉะนั้นเข็มรวมของ
อ๋อ
สุนัขเนี่ยนะครับมันจะกันโรค
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นหลักซึ่งเป็นโรคอันตรายสำหรับสุนัข นะครับ
อืมค่ะ
แมวมันก็จะมีเรื่องของหัดแมว
ค่ะ
นะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ในแมวอยู่ในวัคซีนรวมเข็มเดียวกันนะครับ
อืมค่ะ
ของ วัคซีนของแมวเนี่ยก็คือโอเควัคซีนรวมก็จะมี3โรคเป็นหลัก
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนั้น อีก2 เดือน
ค่ะ
อีก2 อาทิตย์นะครับ ฉีดซ้ำบวกโรคพิษสุนัขบ้าเข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
อีกเดือนหนึ่งนะครับเป็นเหมือนกับครั้งที่2แล้วก็คือวัคซีนรวมบวกโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืมช่วงแรกๆอาจจะต้องถี่หน่อยในช่วงเดือน2เดือนแรกนะคะในการดูแลแต่หลังจากนั้นก็คือมันก็จะทำให้แบบว่าน้องแข็งแรงอะเหมือนมีภูมิต้านทานในการที่จะใช้ชีวิตอยู่นะคะสำหรับการป้องกันโรคต่างๆด้วยนะคะก็ต้องถ้าเป็นไปได้ก็พาเขาไปฉีดเพราะบาง
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็รับมาเลี้ยงก็เลี้ยงปกติแต่ว่าไม่ได้พาไปพบไปหาคุณหมอไปฉีดวัคซีนไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลี้ยง ไปตามมีตามเกิด <chuckles> อย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากจะแบบว่าแนะนำว่าควรที่จะพาไปอย่างน้อยๆก็ไปตรวจสุขภาพเขาหน่อยถ่ายพยาธิอะไรก็ว่ากันไปนะมันมีหลายอย่างที่จะต้องทำไหนจะเรื่องของเห็บหมัดอีกเนอะคุณหมอที่ มันติดตัวเขามานะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อันตรายแล้วก็ทำให้เขาป่วยแล้วก็ตายได้เรื่องเห็บหมัดเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะพูดถึงแล้วก็คันขึ้นมาเลยเหมือนกันนะคุณหมอสำหรับเห็บหมัด <chuckles>
นะครับ
เจอแล้วขยง
จริ
<chuckles> ไม่ไหวเลย
งๆแล้วมัน
ค่ะ
เรื่องหนึ่งซึ่งหลายคน
ค่ะ
พูด เข้ามาถามในรายการเนี่ยเขาใช้คำว่าเขาเลี้ยงระบบ
ค่ะ อา ค่ะ
คำว่าระบบปิดเนี่ยจริงๆถ้าไปตามไอ้ โควิด -19 เนี่ยนะครับระบบปิดเนี่ยก็คือปิดหมดไม่ให้มันไปเจอใครแล้วเราก็ต้องไม่ไปเจอใครด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ครับเพราะถ้าเราเลี้ยงแล้วเรายังต้องออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยแล้วเราก็ยังไปเล่นกับหมาแมวนอกบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมาติดอยู่ที่ขากางเกงอยู่ที่เสื้อเราหรือมือเรานี่แหละ
ค่ะ
แล้วเวลากลับมาถึงบ้านเนี่ยโอเค
อืม
แล้วก็มาเล่นกับแมวเราหมาเรา
ค่ะ
มันก็เอาไอ้พวก เห็บเหาไรมาเกาะเรา
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเคเอาเชื้อต่างๆมานะครับเพราะฉะนั้นในเมืองไทยไม่มีระบบปิดเพราะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้คำว่าระบบปิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ไปฉีดวัคซีน
อืม
นะครับมีคำถามที่ประจำเนี่ยเขาเลี้ยงระบบปิดเนี่ยแต่ทำไมหมาป่วย
ค่ะ อา ค่ะ
จริงๆแล้วมันเหมือนคนเราเนี่ยก็คือแม้ว่าจะอยู่ในห้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอเคมันก็มีความร้อนความชื้นอะไรต่างๆความร้อนโดยเฉพาะความร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ มันก็ทำให้หมาแมวป่วย
ค่ะ
นะครับ PM 2.5 เนี่ยถามว่ามันเข้าไปในห้องได้ไหมมันก็เข้าได้
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขาบอกว่า ด้านหลังบ้านจะเป็นอาคารใหญ่แล้วก็จะมีลมพัดแรงแล้วก็จะมีฝุ่นเข้ามาในบ้าน
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
หมาแมวก็ป่วยเดี๋ยวก็ตาแดงเดี๋ยวก็จาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วย
อืม
ไม่ใช่หมาอย่างเดียวไม่ใช่หมาแมวอย่างเดียวนะครับทั้งคนก็มีอาการตาแดงมีอาการจาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งหมอเคยบอกว่าโอเคปิดห้องซะแล้วก็ไปซื้อเดี๋ยวนี้มีเครื่องฟอกอากาศราคาถูก
ค่ะ อาค่ะ
ซึ่งนี้ เขาสั่งมาจากเมืองจีนเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ทำเป็นแบรนด์ไทย
ค่ะ
นะครับขายตัวหนึ่งแค่1,000
อืมค่ะ
นะก็เอามาถ้า1,000เนี่ยห้องหนึ่งตั้งสัก2เครื่องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ดูดเอาฝุ่นเอาอะไรต่างๆเก็บไว้
อืม
นะครับฝุ่นมันก็จะลดลงในบ้านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พวกภูมิแพ้ต่างๆก็จะไม่เกิดพอภูมิแพ้ปั๊บมันก็ติดเชื้ออย่างอื่นได้ง่ายขึ้น
อื
นะครับ
มค่ะนะคะก็ต้อง ดูแลกันนิดหนึ่งเนาะนะคะในช่วงหน้าต่างๆที่มันมีอาจจะมีโรควนเวียนกันมาอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างที่คุณหมอบอก เหลือเวลาอีกสัก 2-3 นาทีคุณหมอทิ้งท้ายมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะ
ก็จริงๆแล้วหมอคงเตือนเรื่องของ
ค่ะ
คนที่บอกว่าเลี้ยงระบบปิดเนี่ยเพราะว่าหมอ
ค่ะ
มาประจำเลย
ค่ะ
นะครับ เขาอุ้มแมวมาให้หมอฉีดวัคซีนเนี่ยเขาบอกเขาเลี้ยงระบบปิดแต่ว่าหมอว่าโอเคก็ยังเอาแมวมาฉีดวัคซีนแต่บางตัวเนี่ยแมวป่วยแล้วเขาเลี้ยงระบบปิดแล้วทำไมถึงติดโรคได้
ค่ะ อา
นะ
ค่ะ
ต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับว่า
อืม
เป็นระบบปิด
ค่ะ
และคำว่าการกินอาหาร
ค่ะ
กับการกินอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะปกติแล้วเนี่ยหมาแมวที่ป่วยเนี่ยนะครับมันจะวิ่งเล่นได้ปกติเลยแค่ไปดู
ค่ะ อืม
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการกิน
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันกินหมาแมวเนี่ยมันไม่สำออยมันกินเพื่ออยู่
ค่ะ
มันกินเพื่ออยู่รอด
ค่ะ
งั้นเทียบกับคนเรา นะครับเรากินอาหาร3 มื้อมื้อละ1 จาน
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าถ้าเรากิน3 มื้อแต่กินได้มื้อละ1 ช้อน
ค่ะ
ได้หรือไม่ได้
อืม
กินไม่ได้
ไม่ได้ไม่อิ่ม
นะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะอาหารเนี่ย มันเป็นพลังงานนะครับเป็นไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปสร้างต้านทานโรค
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถ้ากินไม่ได้นะครับบางคนกินไม่ได้
ค่ะ
3-4 วันแล้วค่อยโทรไปหาหมอค่อยไปหาหมอหรือไม่งั้นไม่กินมาหนึ่งแล้วโทรมาในรายการ
ค่ะ อืม
ซึ่งโดนหมอก็บอกว่าต้องเอาไปหาหมอแล้วก็ไม่รู้ไปหาหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่กินแค่2 มื้อเนี่ยมันก็ควรจะหาหมอดูแล้ว
ค่ะ
นะครับอาจจะไปฉีดเดียวยามากินต่อมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคกลับมาที่วันนี้ก็คือฉีดวัคซีนให้ดี
ค่ะ
นะครับถ้ายังไม่ฉีดก็รีบเอาไปฉีดซะนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ ก็นะคะก็ดูแลกันไปค่ะนะคะสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะคะถ้าเห็นความผิดปกติอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรีบ พาไปหาคุณหมอนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอนายสัตวแพทย์ชิษณุติยะเจริญศรีนะคะ รองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์ค่ะนะสอบถามคุณหมอได้นะคุณผู้ฟังที่หมายเลข 022586751 022586751 นะคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะในช่วงของคลินิกสัตว์เลี้ยงนะคะสวัสดีค่ะ นะคะก็หมดเวลาแล้วด้วยคุณผู้ฟังสำหรับ